บอกซื้อบอกซื้อพันห้าเมียเมียไปขายสามพันบอกตัวเองเขาได้กำไรด้วย
เนี่ย อ่าซื้อพันห้า อ่าแต่ซื้อมาหมื่นหนึ่ง
ปาดเหงื่อกันเลยทีเดียว
ยิ้มเลย ตอนแรกเมียบอกว่าเอ้ยบอกเมียไว้พันห้าซื้อมาฮะ เมียก็เห็นว่าเอานี้ขายได้สี่ห้าพันเนี่ยเขาก็เลยเดินไปขายขายสี่ห้าพันเลยกลับมาบอกเมียเมียเมียดีใจใหญ่เลยเอ้ยนี่ฉันขายพระไปแล้วนะพระเนี่ยแกบอกซื้อมาพันห้าฉันขายไปสี่พันโอ้โหกำไรสองพันห้าได้มากกว่าเท่าตัว เมียยืนผัวยืนคิดในใจเอียกูซื้อมาหมื่นหนึ่ง
กูซื้อมาหมื่น
<laughs> กูซื้อมาหมื่นหนึ่ง
นี่เขาบอกผมบอกเมียสามองค์ร้อยครับ
โหนั้นอันนั้นมันดูปลอมไหมดิพี่ดูให้สมจริงเลยดิ โหดูดูปลอม สามองค์ร้อยไปนี่งานเขี่ยกองตลาดเลย
พี่ไก่ครับเต่าหลวงปู่หลิวทำไมราคาไม่ตกเลยครับ
คือมันมีเป็นบางรุ่นต้องอธิบายก่อนจะตกไม่ตกเนี่ยผมว่ามันอยู่ในบางรุ่นด้วยรุ่นยอดนิยมของท่านก็ยังคงราคาเดิมหรือบางรุ่นก็อาจจะถอยหลังลงมาหน่อยหรือบางรุ่นก็อาจจะเดินหน้าขึ้นไปอีกสักส่วนหนึ่งนะครับมันก็จะเป็นประมาณหนึ่งของกลไกการตลาดทุกวันนี้เป็นเซียนพระเนี่ยไม่ใช่มีกำไรเสมอไปนะบางอันขาดทุนเยอะๆแต่ไม่ได้พูดเพราะว่าต้องเข้าใจว่าบางทีผมเป็นพ่อค้าเอาอันนี้ไปโป๊อันนั้นเอาอันนั้นมาโป๊อันนี้ก็สามารถที่จะพอขยับเขยื้อนตัวเองไปได้นะครับอะไรประมาณนี้แต่ส่วนที่ขาดทุนเยอะๆก็แค่ไม่ได้บอกเล่าให้ใครฟังถ้าบอกไปก็อายอย่างที่เป็นเซียนพระอะไรว่าขาดทุนเยอะแยะจริงๆขาดเยอะในแต่ละวันไม่ใช่ขาดน้อยขาดเยอะพูดกันเอารักความเป็นจริงเนี่ย นะครับการค้าขายมีกำไรร้อยเปอร์เซ็นต์แบบบางทีแต่ถ้าสมมุติว่าจะมีอีกมุมนึงก็คือ คุณจะโชคดีซื้อพระอันนั้นทิ้งไว้นานๆแล้วพระกลับมาเล่นอีกรอบหนึ่งในราคาที่สูงขึ้นนั่นคือคุณจะมีกำไรค่อนข้างเยอะหรือหลายๆเท่าตัวนั่นคือต้องใช้ระยะเวลานิดนึงนะครับอ่าอันนี้คือกลไกของการตลาดนะครับดูคอมเมนต์ได้เลยนะ เพื่อที่